วิชาวิทยาศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 วัฏจักรชีวิต สวัสดีค่ะ student เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์ ว่าแต่ student ทราบกันหรือไม่คะว่า วัฏจักรชีวิตของสัตว์ หมายความว่าอย่างไร ถ้ายังไม่แน่ใจ มาดูไปพร้อมๆกับ teacher ได้เลยค่ะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ เซลล์เป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต และสิ่งมีชีวิตมีสมบัติอย่างหนึ่งคือ เจริญเติบโตได้ การเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิต คือการที่สิ่งมีชีวิตเพิ่มจำนวนเซลล์ เพิ่มปริมาณสารต่างๆภายในเซลล์ ทำให้สิ่งมีชีวิตมีขนาดและน้ำหนักเพิ่มขึ้น และมีการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ จนกระทั่งมีลักษณะเหมือนพ่อแม่เมื่อโตขึ้น โดยทั่วไป การเจริญเติบโตของสัตว์ที่สืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ เริ่มจากไข่ที่ผสมพันธุ์แล้ว มีการแบ่งเซลล์เพื่อเพิ่มจำนวน มีการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ และเจริญต่อไปเป็นตัวอ่อน ซึ่งเป็นสัตว์ที่ยังเติบโตไม่สมบูรณ์ จนกระทั่งเติบโตเป็นตัวเต็มวัย ตัวเต็มวัยนี้จะเจริญเต็มที่แล้ว ก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางเสื่อมลง จนสิ้นสุดด้วยการตาย ขณะที่สัตว์เจริญเติบโตเป็นตัวเต็มวัย พร้อมจะสืบพันธุ์ต่อไป สัตว์จะผลิตเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ และเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย เมื่อมีการปฏิสนธิจะได้ไซโกต ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นวัฏจักรชีวิตใหม่ของการเจริญเติบโตของตัวใหม่ต่อไป การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวข้างต้น จะเกิดตามลำดับขั้นตอนที่แน่นอน และค่อนข้างคงที่สำหรับสัตว์แต่ละชนิด โดยแต่ละขั้นจะเปลี่ยนไปสู่สภาพใหม่ และไม่อาจเปลี่ยนกลับได้ สัตว์ชนิดใดก็ตามต้องเกิดจากสัตว์ชนิดนั้นเสมอ เช่น มนุษย์ต้องเกิดจากมนุษย์ สุนัขต้องเกิดจากสุนัข และลูกจะมีลักษณะเหมือนพ่อแม่ด้วย สัตว์บางชนิดออกลูกเป็นตัว สัตว์บางชนิดออกลูกเป็นไข่ก่อน แล้วจึงฟักเป็นตัว สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว บางชนิดออกลูกบนบก เช่น กวาง เสือ ช้าง บางชนิดออกลูกในน้ำ เช่น โลมา ม้าน้ำ ปลากระเบน สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ บางชนิดวางไข่บนบก เช่น ไก่ เต่า งู บางชนิดวางไข่ในน้ำ เช่น กบ ยุง และสัตว์แต่ละชนิดจะเลือกสถานที่ที่เหมาะสมในการออกลูกและวางไข่ ในการเจริญเติบโต สัตว์ต้องการอาหารและน้ำ และยังต้องการอากาศในการหายใจด้วย เพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโต แข็งแรง และสามารถดำเนินกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันได้ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ student พอจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมล่ะคะว่า สัตว์แต่ละชนิดมีวัฏจักรชีวิตไม่เหมือนกัน สัตว์บางชนิดออกลูกเป็นตัว สัตว์บางชนิดออกลูกเป็นไข่ และในการเจริญเติบโต สัตว์ก็ต้องการอาหาร น้ำ อากาศ ที่อยู่อาศัย เพื่อใช้ในการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตอีกด้วย และพอจะสรุปได้ว่า วัฏจักรชีวิตของสัตว์ หมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตของสัตว์ตั้งแต่เกิด เจริญเติบโต และสืบพันธุ์ หมุนเวียนเป็นรูปคงที่อย่างต่อเนื่อง ไม่มีที่สิ้นสุด ทีนี้เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ student ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง ข้อ 1 สัตว์ชนิดต่างๆ มีวัฏจักรชีวิตที่เหมือนกันหรือไม่ สัตว์ชนิดต่างๆ มีวัฏจักรชีวิตที่เหมือนกันหรือไม่ ข้อ 2 ให้นักเรียนยกตัวอย่างชนิดของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวอย่างน้อย 3 ชนิด ให้นักเรียนยกตัวอย่างชนิดของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวอย่างน้อย 3 ชนิด ข้อที่ 3 ให้นักเรียนยกตัวอย่างชนิดของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่อย่างน้อย 3 ชนิด ให้นักเรียนยกตัวอย่างชนิดของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่อย่างน้อย 3 ชนิด ข้อ 4 สัตว์ชนิดใดบ้างที่มีการวางไข่ในน้ำ สัตว์ชนิดใดบ้างที่มีการวางไข่ในน้ำ และข้อ 5 สัตว์ชนิดใดบ้างที่มีการวางไข่อยู่บนบก สัตว์ชนิดใดบ้างที่มีการวางไข่อยู่บนบก เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ student คำถาม very easy มากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ teacher เชื่อว่า student ต้องตอบคำถามกันได้ทุกคนแน่ๆเลย และวิชาวิทยาศาสตร์ มีชวนจำกันด้วยนะคะ student ชวนจำในวันนี้คือ โลมาเป็นสัตว์ที่ตื่นตัวตลอดเวลา และพักผ่อนด้วยการหยุดการทำงานของสมองข้างใดข้างหนึ่งสลับกัน โลมาเป็นสัตว์ที่ตื่นตัวตลอดเวลา และพักผ่อนด้วยการหยุดการทำงานของสมองข้างใดข้างหนึ่งสลับกัน และด้วยสถานการณ์โรคระบาดโควิด-19 ขอให้ student ทุกคนหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้ง สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน สำหรับวันนี้ teacher ต้องขอตัวลาไปก่อน See you next clip.